เหรียญห้าบาท วันนี้นะครับ รับเข้ามาห้าเหรียญ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ ซื้อจริงนะครับ ซื้อจริง ซื้อจริงนะครับ วันนี้รับเข้ามาห้าเหรียญนะครับผม สภาพสวยงามทั้งนั้นนะครับ สภาพนี้ก็นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผมซื้อนะ ถ้า ยู เอ็น ซี ก็ ห้าถึงหกร้อย นู่นแหละ ถ้า ยู เอ็น ซี สวยๆนี่ก็ หกร้อย นะครับ สภาพนี้สวยงามเลยนะครับ เกรด เกรด A ลบ <laughs> นะครับผม ดูแค่ปีพศก็เอามาขายได้แล้วนะครับ ขอแค่มีปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ รับจริงนะครับ รับซื้อจริงนะครับ จ่ายไปหลายพันเลยเนี่ย ตัวนี้นะฮะ ห้าเหรียญนะครับผม สี่หกหมดเลยนะครับ สวยงามนะครับ ดูแค่ปีพศนะครับ ไม่ต้องดูอะไรทั้งสิ้น เหรียญห้าบาทหมุนเวียนนะครับ ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก รับซื้อจริงนะครับผม เนี่ยฮะ ราคาเริ่มต้นที่ สามร้อย นะครับ สภาพ อ่า เละๆมาผมก็รับนะครับ แต่ก็ต้องราคาก็ต้องตามสภาพเหรียญนั่นแหละ สภาพที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็คือ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ บาทเลยนะครับ รวมค่าส่งมานะ นะครับผม จัดมานะครับ จัดมา จัดมา รับไม่อั้นนะครับผม ขอบคุณมากครับ